นี่มาจับแมงขนูนพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มาจับแมงขนูนนำกันพี่น้องเอ้ยมาไต่แมงขนูนแมงจีนูนว่าซั่นซะ <coughs> ฮะ เป็นได้เอาบัดนี้ โธ่พี่น้อง ของกินธรรมชาติ ครั้งแรกเด้นี่ <coughs> ครั้งแรกของปีมาเยืองนี่ เคยกินบ่พี่น้องแมงขนูน เคยกินเคยไปไต่บ่
ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่น ตัวบ่ใหญ่เท่าใด
โอ้ต้น
ต้นเดียวนี่บ่
โอ้ตัวรถงาม
พอดีเหมาะเจาะเลยกระสอบนี่ก็ดี โอ้ได้ถ้วยหนึ่งแหละถ้วยกาไก่หนึ่งเลยได้นี่ พี่น้องเอ้ย ประเดิมต้นแรก <coughs> มันลงอยู่เนาะ โอ้ดังอีหลีเสียงรถนี่อันนี้
ไม่ใช่ว่า กับวงก็หลอกเนาะ
เสียดายไฟโคมแบตเตอรี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายจริงๆ ต้องฝ่าเอาฝ่าหุบ อย่ามันบินขึ้น ม่วนๆพี่น้องเอ้ยอันนี้คือวิถีชีวิต เนาะมื้อนี้ก็มากับบ่าวกันหาเพิ่น น้องชาย แพงคือหยังใดอยู่ฝั่งไทยน่ะจักเขาขายโลเท่าใด
แห้งอยู่นะ
เฮ้ยแมงอันนี้นะ โลเท่าใดคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้องเด้อแมงขนูนนี่ ขนูนแดงน้อยอันนี้นะมันอยู่ในต้นติ้ว ต้นติ้วกับต้นต้าว หินลงหินลงโคมเพิ่นก็ดี เบิดไฟแล้ว <coughs> ม่วนๆพี่น้องเอ้ยของกินธรรมชาติเฮาไม่ต้องซื้อ มีให้กินถ้าขยันนะ คันดูไปหาว่าซั่นดอก เดือนห้าเลยเด้เดือนห้า แม่นบ่วะเดือนห้าบ่
ใช่ ทางบ้านมันยังแค่ต้นขามอยู่
ใบคามยังบ่ป่งเด้ ต้องอยู่ใบติ้วก่อน จักอยู่ไสแหน่มันหลายนะต้นติ้วนี่ มันบ่ได้เบิ่งไว้แต่กลางเว็น อยากหลงๆลืมๆแหน่
ไป
ได้เป็นถ้วยแล้วบ่ ได้เป็นถ้วยเลย เบิ่งซอยเฮาแหน่พี่น้อง เบิ่งซอยเฮาดู นี่
เพื่อจะโคมให้เรา
มันกินจนบ่มีใบเลยต้นนี้ก็ดิ ไปลึกอีหลี เราตัดหน่อยเขาตัดตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันสิ <coughs> บ่ฮ้อนเด้กลางคืนกลางเว้นแดดเปรี้ยงๆ
เอาไป
หึ
ใช้อากาศเย็น
หากไปตาสิอบเอาคือเก่า คันคาย คายอยู่มันบ่คายมาทางนี้แต่เก่าเลยโอ้ ควันมันคายสิเว้า แม่นหยัง โอ้ย มาให้มาเห่าไก่แท้หมอนี่ ดอกไฟนี่ก็แม่นสิเบิดแล้วบ่นี่
นั่นก็มาตุ้มไฟเลย
ม่วนม่วนไงง่อง ฮุบเอาโลดบ่ต้องเก็บทีละโต ให้มันมีไฟอุ่งๆนี่โอ้ยแฮงสิกลัวนี่เด้นี่ สั่นบ่อนเดียวนี่ให้มันลูมลงมานี่โลด คนในบ้านนี่เขา หับซื้อ โลละ40,000โลละ40,000กีบ 40,000กีบกะ โอ้ยจักบาทบุ20 บาท 10,000 40 บาท ต่อ 20,000โลละ80 บาท เขาหับซื้อโลละ80 บาทพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาน่ะ โลละ80 บาทแล้วเพิ่นแล้วเอาไปขายอยู่ธาตุพนมบัดนี้ ตลาดนัด อำเภอธาตุพนมนะทุกวันจันทร์วันพฤหัส จักเขาไปขายโลเท่าใดอันนี้ น่าสิมีอยู่บ่ต่ำกว่า150หรือว่า200ผู้บ่จักเขาไปขาย เฮาก็บ่ได้ถามเขา น่าสิไปขายส่งเลยอยู่พู้น เบิ่งพี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันพู้นน่ะ ซองบ่ซอดก้นนั่นถังเลย มีแต่แมงขนูนอยู่เหี่ยๆอยู่
มันจะแข่งขันเลยเนาะ
จะสิเกิ่งทาง เอาเฮ็ดแนวใดวะไปก้อยกินบ่ คั่วก้อย <laughs> ก้อยแมงขนูนว่าซั่น ตลกแท้วะ สั่นเบิดแล้วบ่แถวนี้ หึ พี่อยู่ต้นนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย เอาบ่หลายหาได้นี่ๆ ฮะ เมาอีกไปยังต้นนี้ก็ดี พอได้ตื่มกันนี่ พอได้ตื่มกันต้นละ5ต้นละ10มันฮ้อนมันอ้าวแล้วมันก็ขึ้นนะ แมงขนูนก็ดี แต่เก่าต้นไม้มันหลายแถวนี้ ต้นติ้วหลายเฮาบักนำเฮาตัดทิ่มนำ มันหก มันก็ไปนำอีกแมงขนูนก็ดี พอกินแหละพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็ดี เอาพออยู่พอกินเนาะบ่ได้หวังค้ำหวังขายอันนี้ ว่าซั่นซะ <coughs> เอาไว้ให้เพิ่นหาขายเนาะผู้ที่ว่าเขา บ่มี ว่าซั่นซะ ผู้ที่เขาทุกข์ยากที่ลำบากกว่าเฮา ไว้เขาหาขายซะพวก ส่วนว่าเฮานี่หาพออยู่พอกินแล้วก็พอ บ่มีแล้วต้นทางนั้น คันมีก็สิต้นนี้เด้อหรือว่าเฮาสั่นแล้วบ่อันนี้บ่ สั่นเลยเนาะ ต้นน้อยๆมีพอเพิ่นอีกนี่ก็ดี ดำเนินการอีก จากต้นที่เท่าไรแหละลืมนับ ท้ายมาเปิดแต่สามสะ ปานนี้ยังมาเปิดแต่สามสะอะไรกันอยู่บ่นี่ โอ้ย บักคำลูกสิตื่นเลยเนาะมาบีบในใดกระมกกระจายแถวบ้าน งัวบ่ โอ้ บีบมันมาบีบในเฮือนอะไรพี่น้องไอ้โต๊ะส่วนเฮือนเลย มวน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  อันเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บ่แม่นมันบีบไหลงัวดอกนั่นนี่นะมันบีบ ใส่กัน คนพาโลกันและแบบนี้ เมื่อนี่ก็คั่วกินโลดแล้วนี่ พวกนี้นะเอาไว้ค้างคืนบ่ได้ต้องคั่วรสสดโลด คั่วใหม่ๆนี่มันต้องเป็นตากิน เราไปแช่ไว้ให้มันขี้ออกก่อนบ่
มันคือ
มันขี้ออกแล้วบ่แซ่บเนาะ มันสิเว้า มันบ่มันว่าซั่น
แล้วมันกี่แล้ว มันจะไข่
ไข่บ่ <laughs>
เป็นต้นไข่
ไข่เต็มท้องแมงอันนี้ได้เป็นแมงขนูนนี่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 
เอ้ย
นี่เด้นี่นี่
ว้าย มันสายพันธุ์
มันจับอยู่ พออะไรพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกินเลย พออีหลีเด้อบาดนี้เด้ บ่โคมเฮาก็เบิดเลยเด้ เอาไว้ให้หมู่มันยังนำหลังซะบาดนี่ นี่
บ่อนซื้อ
ฮะ
บ่ซื้อก็หลายเติบ ต้องขึ้น
เอามันหลอดเข้าไปได้จังได๋เนาะ บ่เก็บนะ มันสิเปื้อน
สิเปื้อนอีหยัง
อ๋อ พี่น้องขนาดนี้ โห มันเป็นถ้วยบักใหญ่หนึ่งได้นี่นะ และกระทะหนึ่งบ่ได้นี่ มันไปทอดก็ได้ไปคั่วนี่ นี่เป็นหม้อกระทะหนึ่งพุ้น พี่อยู่พื้นก็ดี โอ้ กองละหนึ่งละหนึ่ง โอ้โห <coughs> ว่าสิพออะไร บัดมาเห็นต้นนี้เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ผู้มึงดูพุ้น โอ้ ไปจีมๆ อยู่ โอ้ กดแชร์รัวๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตาแดงหุ่งอยู่ อันนี้แค่แฟลชโทรศัพท์ซื่อๆ เด้นี่ ขนาดโคมมาเยื่องมันแตกอื้อลงมาใส่แล้ว เอาบาดนี้เก็บเด้อ สิสั่น
เปลี่ยนแผนกครับ
เปลี่ยนแผนก เก็บ 5 เก็บ 10 สายคือบ่เห็นลง มันบินขึ้นเทิงผู้บ่
เดือนแจ้งมันจะอยากลงมา
เดือนเริ่มขึ้นแล้ว มาเบิ่งผลงานบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ นี่แหละนี่ ส่ำนี้ก็ส่ำสิกิน เคี้ยวจนปวดอันน่ะ ปวดกล้ามมัน กล้ามฟันพู้นแหละเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปแล้วเด้อ สำบายดี สำบายดี